ข้าราชการหรือนักการเมืองพานักโทษชายทักษิณเหาะข้ามกำแพงเรือนจำ วัชระร้องปปช.สอบกราวรูดผดุงความยุติธรรมไม่สองมาตรฐานในวันที่นักโทษชายทักษิณชินวัตรถูกหมายขังเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนั้นปรากฏว่ามีดร.วิษณุเครืองามได้เข้าไปในเรือนจำด้วยเชื่อว่าผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพคงไม่กล้าอนุมัติให้นักโทษชายทักษิณไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจจะมีนักการเมืองคนใดเหาะเหินพานักโทษชายทักษิณข้ามรั้วกำแพงเรือนจำพาบินไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจได้ฉะนั้นตนจึงเชื่อว่าลำพังข้าราชการคงไม่กล้าทำผิดระเบียบกฎหมายย่อมจะมีนักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยไม่มากก็น้อยฉะนั้นตนจึงขอให้ปปช.สอบนักการเมืองและข้าราชการทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่ขอให้กันข้าราชการชั้นผู้น้อยไว้เป็นพยาน
ที่ ท่านทักษิณชินวัตร ได้มีหมายขังเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนั้น ปรากฏว่ามีดร.วิษณุเครืองาม ได้เข้าไปในเรือนจำด้วย ผมเชื่อว่า โดยลำพัง ท่าน ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ คงไม่กล้าที่จะอนุญาตหรืออนุมัติให้นช.ทักษิณชินวัตรไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ มี นักการเมือง เหาะเหินเกินกรุงรงกาหรือไม่ สามารถนำนช.ทักษิณชินวัตรเหาะเหินข้ามรั้วกำแพงเรือนจำพิเศษกรุงเทพ บินไปรักษาตัวที่ โรงพยาบาลตำรวจ จริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ลำพังข้าราชการ ไม่กล้าที่จะปฏิบัติ ผิดระเบียบหรือกฎหมายแต่ประการใด ย่อมมีนักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยไม่มากก็น้อย จึงขอให้ปปช.ดำเนินการสอบจริยธรรมนักการเมืองทุกคนที่เกี่ยวข้องและข้าราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งนี้ขอให้การข้าราชการชั้นผู้น้อยทุกคนในกรมราชทัณฑ์และหน่วยงานอื่นๆไว้เป็นพยานทั้งหมดขอกราบขอบพระคุณครับ
โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สำนักงานปปช.นนทบุรีนายวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์เดินทางมาเพื่อยื่นหนังสือร้องเรียนต่อพลตำรวจเอกวัชรพลประสารราชกิจประธานกรรมการปปช.เพื่อขอให้ดำเนินการไต่สวนนายสหการณ์ เพ็ชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์กับพวกและฝ่ายการเมืองที่เกี่ยวข้องมีพฤติการหรือการกระทำที่ผิดประมวลจริยธรรมข้าราชการหรือนักการเมืองและกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องเพื่อเอื้อประโยชน์กับนักโทษชายทักษิณชินวัตรหรือไม่
กระผมนายวัชระ เพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ในวันนี้ได้มาส่งหนังสือถึงท่าน พลตำรวจเอก วัชรพลประสารราชกิจประธานปปช.และเลขาธิการปปช.เพื่อ ให้ดำเนินการ ไต่สวน นายสหการณ์ เพ็ชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์กับพวก และฝ่ายการเมืองที่เกี่ยวข้อง มีพฤติการหรือการกระทำที่ผิดประมวลจริยธรรมของข้าราชการหรือนักการเมืองและกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องเพื่อเอื้อประโยชน์กับ นช.ทักษิณชินวัตรหรือไม่ ผมมายื่นในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่ง ที่ เห็นว่าเรื่องนี้ ไม่มีความยุติธรรม และมีการปฏิบัติสองมาตรฐาน โดยมีรายละเอียดดังนี้ ตามที่ มีคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำพิพากษาจำคุกนช.ทักษิณชินวัตรจำนวนสามคดี และมีประกาศราชการนุเบกษา ประกาศให้ลดโทษจำคุกเหลือหนึ่งปี และข่าว นช.ทักษิณถูกส่งตัวจากเรือนจำเข้าโรงพยาบาลคืนวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ข้าพเจ้านายวัชระ เพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ได้รับการร้องเรียนจากประชาชน กรณีเคลือบแคลงสงสัยว่า นช.ทักษิณชินวัตรเข้าเรือนจำแต่ไม่ได้มีการจำคุกจริง ตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ วงเล็บไม่เท่าเทียมกับนักโทษทั่วไป ถูกส่งตัวย้ายมาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น สิบสี่ นับแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันนี้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน พี่น้องประชาชนไม่เชื่อว่าพักรักษาอยู่จริง มีการเอื้อประโยชน์โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีอำนาจหน้าที่เพื่อช่วยเหลือ นช.ทักษิณพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจทั้งที่ไม่มีอาการเจ็บป่วย จริงๆนายแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์รับรองให้นช.ทักษิณพักรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ เป็นที่สงสัยของพี่น้องประชาชนอย่างยิ่ง ขอให้ตรวจสอบนายแพทย์ท่านนี้ด้วย รวมทั้งมีการเร่งรัดเจ้าหน้าที่ของรัฐให้ออกระเบียบ กรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขัง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ทันในปีนี้ซึ่งส่อว่าเอื้อประโยชน์ให้กับนช.ทักษิณหรือไม่